อุ้ย สวยมาก ป๊าดพี่น้องโพนเดียวได้นี่ได้บักหลายเลยจ้าสวดตะกร้าจุ่มกุม ได้แบบนี้ได้
โอ้ยพ่อพี่น้อง พอแล้วพอแล้วขาวเต็มไปหมดเลย
มาเด้อมาเด้อบัดเนี่ยมาเก็บเห็ดโคนหลวงหรือเห็ดถอดเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ยผู้มาหอดผู้มาหอดพี่ตั้งแต่ผู้
แม่นเบิดเลยพ่อพี่น้องมื้อนี้ พาดพุ่นนะขาวๆนั้นแม่นเบิดเลยพ่อพี่น้องจ้า
มือนี่มันเริ่มใหญ่แล้วเนาะ
แม่นพาพี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดถอดต่อเลย
ต่อเลยจากเห็ดปวกก็มาต่อเห็ดถอดหรือเห็ดโคนหลวงเลย
เห็ดโคนหลวง
ใจให้อยากให้มันใหญ่กว่านี้พี่น้องแต่ว่าคนหาหลายเฮาไว้บ่ได้เนาะ ถ้าไว้ได้ค่ะโอ้ยดอกใหญ่ๆขาวๆเฮาก็ปั้นอยู่เนาะน้องอิ๋วเนาะ
แม่นจ้ะ
มันคือสิจากภาคกว่านี้เนาะ
แม่นอันนี้ก็คือไว้สุดๆแล้วให้เพิ่นได้ใหญ่เท่าที่สิใหญ่ได้พ่อพี่น้องจ้ะ
แม่นปกบ่รู้สิปกแนวใดเลย
ต้องฟ้าวเอา
มา ลุยบัดนี้เฮาพุ
เบิ่งในกล้องขาวๆนั้นแม่นเบิดเลยเด้อ
พี่ตั้งแต่พี่ตั้งแต่ ตรงน้องอิ๋วยืนพี่ ออดทางสิออกคักออกแน่หมู่นี่
มาลุยกันเลยจ้า ลุยกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง
งานโหดอยู่ได้เนาะ
งานหยาบพี่ฟิล์มเป็นคนงัด แม่มาเก็บ
ลุยลุยลุย
ใจเย็นเราสิติดแสลง
<laughs> อุ้ยเกือบเกือบ ว้ายรู้วันนี้
มาเด้อพี่น้องบัดนี้
คนนึงงัดคนนึงเก็บ เก็บแบบนี้
เก็บบัดนี้
เก็บให้ร้องไห้กลับบ้านไปเลย
เออ นี่ รุ่นนี้กำลังหวานเลยเด้อจ้า หักซ้ำอันนี้ จังหวะงัด อึ๊บ บางดอกก็บวกกินขาวเพื่อนเนาะ
งานยาก อืม มันเป็นจังใดกันนะ โอ้ยพี่ฟิล์ม มันติดดินเกินไป ดึงบ่ขึ้นเลยบ่
ดึงบุขึ้นกอดอุ้มดุ่มเลย
โอ้ยหักหมดละ เอา หมู่แรกกลุ่มแรกเรา เรียนรู้กันไป
เดี๋ยวได้ค่ะ
มันติดรากไง โอ้โหยุง วุ่นเลย
งานโหดขนาดเลย
ขุดไว้เลย
ขุดไว้เลย ต่อเลย
พี่ก็มี
อืม
ผู้งัดก็งัดผู้ขุดก็ขุดโลด
โอ้ยยอมรับเลยเรื่องดิน คือแบบ ปั้น ดูนะดึงบุขึ้นเลย อุ้ย อึ๊บ สวยมาก
ที่เห็นขาวๆนี้แม่นหมดเลยเด้อพ่อพี่น้องจ๋ามาลุ้นกันว่าเฮาสิเต็มตะกร้าโจโกอยู่บ่ อุ้ยหด <laughs> พุ่นแล้วพุ่นแล้ว ขุดโชว์ด้วยล่ะ ถ้าไม่ตายนั่นน่ะ
นั่นแหละถ้าไม่ตาย
<laughs> ช่วงนี้บรินช่วงนี้บริน
เมื่อย
จริงจังอยู่
<laughs> เมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่เล่นน้ำได้ ขี้ยังก่อนเช้านี้ถ้ายังบ่ขี้อย่าตด
ผู้ตายก็ตายผู้ว่าวก็ว่าวแล้ว
<laughs>
แล้วแต่นะ จัดแล้วนะ
ขอกำลังเสริมแน่พี่น้อง
ไปเนาะน้ำนี่บ่มีเลย
จากแมคโครมาเนาะ
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยได้สำใดก็เอาสำนั่นแหละจ้ะ ยอมรับเลย เสียงหายใจคนคุด นี่
น้ำนี่หาง่ายกว่า
เนาะ ขา อีนี้ จกแบบนี้ อืมเอาถอนขึ้น ผู้ใดสั่งก็ให้พิเศษติ๊บคนคุดเด้อ <laughs> เอาอันนี้ติ๊บคนคุดป่ะซะวงเล็บมาเลย
อืม
เออ
ถ้าถ้าบ่วงเล็บนี่บ่ถึงคนคุด
<laughs> ถ้าบ่วงเล็บนี่บ่ถึงได้พี่น้องเอ้ย ต้องวงเล็บมาเลยเด้
นางอิ๋วรับจบนะ
เออ อืมโอ้ทางนี่ขา
เอาสุดเนาะ เพราะว่าดินมันบ่ มันบ่มีรากปาล์มกอดคืออยู่มากล่องเมื่อกี้นี่
ดิ ดี
สองดอก โอ้
โอ้
ย
เข้ามาเป็นคู่เลย
แฝด ลูกนี่นะ
แปดเลย ฟิล์มสู้สู้ฟิล์มสู้สู้ <laughs> เชียร์อยู่เชียร์อยู่สู้สู้ ออกหลังหมู่โอ้ปวกกินขา
กิน
ถึงว่าไม่ยอมโต อ่า มีเอาเสียมเลย
ดูดิแม่ อืม อยากได้นักๆก็เอาไปหมดนี่แหละ หมดก่อน นี่
มันบ่ขึ้น
เหรอ
ใช่
นั่นแหละ <laughs> เอาเมื่อหมดแล้ว
อืมปลุก
เอาเมื่อนครพนมผู้รับรองบ่บ่เหี่ยวบ่เศร้า
โอ้ย มันกอดเนาะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเด้อ เศษหนึ่งส่วนสี่
เอาลุย เมื่อกี้นี่เพื่อนไปขุดมาให้พี่น้องหนาเพื่อนก็เลยเป็นจังซั่นละ
<laughs> หอมแห้งๆเลย เตะมือ เลาะขอบมาเลยก็ได้เลาะไปเลย
ดึงบ่ขึ้นหรอ
มันเหนียว นี่ใจอยากได้แบบนี้ทุกดอก
นก
นกกระปูด นกกระปูดตาแดง
นกกระปูตาแดงน้ำแห้งก็บ่ตายเป็นหยังมันคือบ่ตาย
ปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายสิ
อืม
มันบ่ตาย
น้ำแห้งซื่อๆเนาะมันบ่แม่นปลาเบอมันเป็นนกเบอ
อืม บ่มีอาหารกินแล้วมั้งความหมาย
อืม กินหนูพุ่นเลยอยู่เห็นเพิ่นกินน่ะกินหนูกิน กินแมลงกินหนอน
นี่ เอ้า ดินเหนียวดึงในใดก็บ่ขึ้นมึงกอดแบบนี้แล้วแล้ว โอ้ยก้อนนี่
สามพุ่นนี่น่ะ อ๋อเด็ก ยังว่าเอาเมื่อบ้านทำไมเอากระสอบมาใส่ เอาเฮ็ดไปฝากพ่อ
โอ้
ห้าสิบโล
ดิน
ไปฮอดมีเฮ็ดหาดอก
พี่น้องเบิ่งใกล้ๆความดินความกอด รากปาล์มเอ่ยดินเหนียวเอ่ย
ทำเลยอีกจ้ะ เนี่ย
ถึกหมูง่ายก็ง่ายแต่ว่าเนาะ ถึกหมูยากก็ยากได้เห็ดอันนี้ กอดอุ้มลุ่ม
เดินทางมายังบ่ถึงครึ่งทางเลยจ้ะ
ยุงกับยุงยุงพี่น้องเอ้ย นั่งแบบนี้จิ้มขากัน
แม่นบ่
<laughs> สะเดิดไป
แม่นขาอยู่บ่ล่ะ
โย่จิ้มไปแล้วนี่ กางเกงมันตึงๆเด้เขานั่งลงก็จิ้ม
จิ้ม สะเดิดผู้ใดว่าพี่น้องยุงป่ามันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออ เข็มมันก็ใหญ่นำ <laughs> มันเสียบทีโอ้ย
<laughs>
ปุ๊บเลยสะเดิดไป นั่นแหละเขาเรียกว่าฉีดโบท็อกให้ตูด
อืม ตูดตึง
ตูดตึงแต่ถ้ามันจิ้มพิษบอนกับตรงนั้นก็ตึงแบบนี้
เป็น
<laughs> มันแม่นอยู่บ่นะพี่นะมันตึงให้อยู่บ่ล่ะ โปลกปกเลย
ก็เป็นจั่งซี้ เพิ่นว่าปีที่แล้วออกทุกปีสงสัยปีที่แล้วมันก็เป็นหอยขุดเก่ามาเลยตะปุ่มตะป่ำจั่งซี้
มีผล อึบ อึบนั่นน่ะ แต่แม่นเหนียวเนาะ บิบิ
อืม สิขึ้นแล้วเชียว
สวยงาม อุ้ย สวยมาก จิ้มเอาเลยสิคะ มันไม่ขึ้นมา ดี บิค่ะงานนี้บิค่ะ บิ อึบ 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 นี่ ถ้ารุ่นนี้ขามันยังกรอบยังหวาน แต่ถ้ามันใหญ่กว่านี้ค่ะขามันสิเริ่มเหนียวเราสิบ่ได้ขุดลึกขนาดนี้ โอ้ยเต็มตะกร้าแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นมา อย่าขาดนะ อึ๊บ โอ้ นั่น บุม่วนคือหวานเหเลยเนาะพิมพ์เนาะ <laughs> หวานเหม่วนดิ ได้บ่ได้ก็อย่า คุณเฮ็ดนี่ไม่ม่วนเลย เมื่อย
ตอนนี้ก็คือพากันเดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วจ้า นี่ กลุ่มสุดท้ายแต่ก็บ่ได้น้อยเด้พ่อพี่น้องจ๋ายังอีกเยอะอยู่ ขุดกัน มาเด้อมันไผมีเม็ดผักเอามาปลูกได้เลย พรวนดินเรียบร้อย
จริง
แถมสวยอีกเด้นี่ถ้าปลูกผักเนี่ยพ่อพี่น้องจ๋า เป็นดินสวย กลุ่มสุดท้ายแล้วสู้ๆ
บอกใคร
ทุกอันหน่วย ทุกหน่วยงาน
หน่วยงาน แมคโครไปแล้ว
<laughs>
บอกแมคโครไปแล้ว ตอนนี้เป็นแมคโครไปแล้ว
อืมเดี๋ยวเมื่อจังทอดไข่ปันกินดอก
<laughs>
<laughs> ไอ้ฟิล์มบอก เค เอฟ ซี บ่ได้บ่บ่
เค เอฟ ซี ใกล้บ้านบ่
อืม
มาพี่น้องบัดนี้หมู่สุดท้ายกลุ่มสุดท้ายละ เอ๊เก่งนะเราอะ
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเนาะ
แม่อยู่เหนื่อยมากเนี่ย
เหงื่อแตกซักๆเลยนะ
เออเดี๋ยวมือก็ได้กินทอดไข่แล้วล่ะอดเอา
<laughs>
ไข่เจียวไข่ดาว ว่ามา เลี้ยงเอง <laughs>
ย้ำอีกรอบก่อนปิดคลิปพิเศษ คนขุดเด้อพี่น้องเด้อวงเล็บมา ติ๊บคนขุด
แม่ไผ่อยากได้หมู่นี้ให้ติ๊บคนคุดเด้อ
<laughs>
วงเล็บมาเด้อ
ห้าบาทสิบบาทได้เลย
ถ้าบ่วงเล็บมานะ คนคุดบ่ได้นะ <laughs> เว้าหยอกกันเด้อพ่อพี่น้องจ้ะ
เอาหยอกเด้
บางทีบางทีมันมีได้แบบว่าเว้าหยอกกันแต่ว่าพ่อพี่น้องบางคนเพิ่นบ่เข้าใจ
อ จริงจัง
จริงจังมาด่าน้องอิ๋วเฉย เอ็นดูไม่เป็นไรแต่ว่าน้องอิ๋วบ่โกรธแต่พูดถึงว่าเออบางทีเฮาหยอกกันเฉยๆ
บางคลิปเราก็หยอกกัน เว้าหยอกเว้าหัว ผัวเมียไฟใส่สิบ่ได้ใส่เงินนำกันให้ฟิล์มก็เป็นเงินอิวคือเก่า
แม่เงินผัว เหมือนเงินเมียแต่เงินเมียก็คือเงินเมีย
<laughs> ชัดเจนเด้อ
นั่นแหละ
ตามนี้แหละเออ
เอ้าเอาบ้านไหนบ่เป็น เป็นทุกบ้านไหมล่ะ
<laughs>
เงินผัวเนี่ยก็เหมือนเงินเมียเขาใช้นำกันถ้าเงินเมียอยู่ในกระเป๋าเมียก็คือของเมีย
เออ จริงจังเลยพี่น้องนะ
อันผู้เพิ่นมีลูกชายมันก็จริงจังอ่ะติ
<laughs>
ผู้เพิ่นมีลูกสาวก็ถึกใจเพิ่นเด้โอ้ยดอกนี่ ใหญ่ยาว
เมียเก็บเงินนี่แหละดีที่สุดแล้ว
แม่น
บริหารเงินเนี่ยค่ะ
เฮาเก็บเฮาฮู้ว่าต้องเก็บต้องอิหยังบางทีเพิ่น เนาะแต่ก็ต้องเบิ่งอีกที่ว่าบ้านใดบ้านบ้านใดเออ
แม่ แต่ละบ้านเนาะ แต่หักส่วนมาก
บางบาง บางบ้านผู้ชายเพิ่นก็เก็บเงินเก่งกว่า
แม่น ว้ายพุ่นน่ะ
ปานว่ามันคุดมันแซงไงเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันแซงบ่ได้ขุดยากปานนี้เออ
บ่
มันบ่ได้อยู่ลึกได้มันแซงได้ แต่ ขุดง่ายกว่านี้มันแซงค่ะ อันนี้ขนาดขุดแล้วได้นี่ยังเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ อึ๊บ อึ๊บ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วให้ลุยเลย
ท้ายแล้ว
ให้ลุยคนเดียวเลย เสียสละให้เลยเด้อนี่
หาหกดอกนี่ค่ะบอก
อืม <laughs> พ่อพี่น้องบอกว่าต้องเสียสละก็ได้ ไปโลดเก็บโลด <laughs>
โอ้เด้ แนมเห็นเห็ดเลยก็มีกำลังใจอยู่
ทำไรทำไร อย่าว่าปวดอันนั้นเด้อ <laughs> ติดเด้อนี่
<laughs> กล้องกล้องติดอยู่เด้อแต่ย่างวนอยู่อะ
แม่น
ป้าดตัวก้อนเนี่ย จะให้เบิ่งของแท้เด้อ
ให้เบิ่งของแท้ก็ได้เห็นอีหลีแล้ว
ลาก
โพดโพ
ลากปาล์มกอดเอ่ย ดินเอ่ย เย้ ในที่สุดก็ เก็บแล้ว ใช้เวลาอยู่ ชั่วโมงบ่อยู่พี่น้องเอ้ยพะนะ แต่ตัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งสิบกว่านาที นี่พี่น้องโพนเดียวได้นี่ได้บักหลายเลยจ้าสวดตะกร้าจุ่มกุม ได้แบบนี้ได้ ต้องระวังการทางน้ำอ้าวคลิปนี้กลาพี่น้องสำนี้แล้วจ้ะคลิปเก็บเฮ็ดคลิปนี้ได้ขุดสมใจแต่บ่ได้ขุดเองเด้อแค่ได้เก็บพูนคนขุดลาพี่น้องสำนี้แล้วจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า